แต่วันนี้ค่ะกินอยู่คือเราจะนำเสนอเรื่องราวของน้ำมันมะพร้าวค่ะแล้วน้ำมันมะพร้าวเนี่ยก็มีความมหัศจรรย์ไม่ไม่แพ้กันเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
จะมหัศจรรย์สมคำร่ำลือขนาดไหนค่ะวันนี้คุณผู้ชมต้องติดตามรายการกินอยู่คือทั้งรายการเลยนะคะ
ใช่ค่ะห้ามพลาดนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเราไปพบเคล็ดลับข้างครัวนะคะที่ได้ประโยชน์จากน้ำมันมะพร้าวกันก่อนเลยค่ะ
กินอยู่คือ
ตำราอินเดียหรือคนที่นิยมแพทย์ทางเลือก เช่นแนวธรรมชาติบำบัด ถ้าเริ่มรู้สึกเหมือนจะมีไข้ จะแนะนำให้ดื่มน้ำมะพร้าวเพื่อแก้ไข้ แก้กระหายน้ำ ให้พลังงาน แก้อ่อนเพลีย น้ำมะพร้าวยังช่วยแก้ท้องเดิน บำรุงครรภ์ แก้ปัสสาวะผิดปกติ ชำระเลือดให้บริสุทธิ์ โดยเฉพาะน้ำมะพร้าวจากผลมะพร้าวสีแดงจะแก้กระษัย ทำเป็นยาได้ดี นอกจากนี้น้ำมะพร้าวยังช่วยแก้ผมร่วง แก้ศีรษะล้าน และแก้แผลไฟไหม้ได้เช่นกัน
ด้วยอาหารเพื่อสถานโลกของเรา
อย่างที่เราทราบไปแล้วค่ะคุณผู้ชมคะว่ามะพร้าวหนึ่งลูกเนี่ยนะคะหรือว่าหนึ่งผลเนี่ยค่ะมีคุณประโยชน์มากมายเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวหรือว่ากะทิที่หลายคนกลัวนะกลัวหนาว่าอุ๊ยกินแล้วเนี่ยจะอ้วนหรือเปล่ากินแล้วจะมีโทษต่อสุขภาพร่างกายของเราอย่างไรนะคะจากท่านนี้ค่ะผู้พลิกฟื้นนะคะประโยชน์จากน้ำมันมะพร้าวนั่นเองค่ะกับดรณรงค์โฉมเฉลานะคะประธานชมรมอนุรักษ์และพัฒนาน้ำมันมะพร้าวแห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมารู้จักกันเลยดีกว่าว่าน้ำมันมะพร้าวที่คือขึ้นชื่อว่าน้ำมันมะพร้าวค่ะอาจารย์ทุกคนก็กลัวแล้วล่ะค่ะว่าอุ๊ยตายแล้วนี่จะต้องกินแล้วจะต้องอ้วนกินแล้วจะต้องมีผลเสียกิน
ครับ
อ่าไขมันอุดตัน
แล้วคอเลสเตอรอลต้องมา
เป็นโรคหัวใจด้วยสำคัญอันนี้แหละครับที่เราถูกเขาหลอกมาตลอดเวลา
เป็นโรคหัวใจด้วย เพราะฉะนั้นคือ
สามสิบกว่าปี
เข้าใจผิด
เข้าใจผิด
เข้าใจผิดจริงๆ
นะ
แล้ว
คือจริงๆแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่เลยครับ ปู่ย่าตายายเรากินน้ำมันมะพร้าวมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเจ็ดร้อยกว่าปี
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครเป็นโรคหัวใจและรวมทั้งโรคมะเร็งโรคเบาหวานด้วย
จริงค่ะ อืม
อืม
คนทั้งโลกที่กินน้ำมันมะพร้าวในเอเชียแปซิฟิกก็เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วอยู่ๆเราก็ถูกเขาหลอกว่าน้ำมะพร้าวนั้นมีกรดไขมันอิ่มตัว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นสาเหตุของโรคหัวใจและเป็นโรคอ้วนด้วย
อืม
อืม
ตั้งแต่นั้นมาสามสิบกว่าปีเราก็เลยเลิกกินน้ำมันมะพร้าวเลิกกินกะทิแล้วผลที่ได้ก็คือว่าเราก็เป็นโรคหัวใจ
อ่า ใช่
หนำซ้ำติดมาด้วยโรคมะเร็ง
ค่ะ
โรคเบาหวาน
ค่ะ
อืม
โรคอ้วน
ค่ะ
โรคไขข้ออีกสารพัดโรคมาหกสิบโรค
เขาหลอกเรา
ที่เกิดจากการที่เราเลิกกินน้ำมะพร้าว
เขาหลอกเราจริง
ค่ะ
แล้วก็ไปกินน้ำมันถั่วเหลือง
ๆค่ะ
ค่ะ
น้ำมันทานตะวันน้ำมันดอกคำฝอยน้ำมันข้าวโพดทั้งหมดเนี่ยเป็นน้ำมันไม่อิ่มตัว
ค่ะ
ค่ะ
ประเด็นที่เขาหลอกเราคือว่าเขาต้องการจะขายน้ำมันไม่อิ่มตัวของเขาในขณะที่เขาไม่สามารถจะผลิตน้ำมันอิ่มตัวอย่างเราได้
ค่ะ อ่า เพราะว่าเขาไม่มี
ค่ะ
เขาไม่มีทางไม่ใช่ฮะเขาปลูกไม่ได้
พื้นที่ในการปลูก ค่ะ
คือน้ำมันพวกนี้มันมาจากพืชเมืองร้อนคือ
ค่ะ
มีสองอย่างที่เป็นอยู่ที่มีอยู่ร้านนี้คือมะพร้าว
ค่ะ
กับปาล์มน้ำมัน
อืม
ขึ้นได้ในเขตร้อนและเป็นพืชยืนต้นเขาปลูกไม่ได้
ค่ะ อืม
เขาต้องปลูกปลูกพืชที่เป็นพืชเขาก็โจมตี
เขาก็เลยมาโจมตี คราวนี้เดี๋ยวอาจารย์หนูอยากรู้
ครับ ครับ
ว่าน้ำมันพืชที่อิ่มตัว
ครับ
กับน้ำมันพืชไม่อิ่มตัว ทานเข้าไปร่างกายของเราจะเป็นอย่างไร เอาน้ำมันพืชที่เอาน้ำมันไม่อิ่มตัวก่อน
ครับน้ำมันไม่อิ่มตัวเนี่ยมันมีข้อเสียตรงที่ว่าคำว่าไม่อิ่มตัวเนี่ยหมายถึงว่าในทางเคมีมันเป็นสูตรที่มี
ค่ะ ค่ะ
แขนคู่อย่างน้อยหนึ่งคู่
ค่ะ
ถ้ามากกว่านั้นเราก็เรียกว่าไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน
โอ้โห
ถ้าคู่เดียวก็เชิงเดี่ยวเอาง่ายๆเลยน้ำมันมะกอกมีแขนคู่อยู่หนึ่งคู่
ค่ะ
เราเรียกว่าน้ำมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว
ไม่อิ่มตัวเนี่ยบางทีคนเข้าใจว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ย คือร่างกายเนี่ยไม่ถูกสะสมเป็นไขมันเราไม่อ้วน
อันนี้เป็นสิ่งที่อันนี้เราถูกเขาหลอกมาตลอดเวลา
ค่ะ
คำว่าไม่อิ่มตัวในทางเคมีนั้นมันจะไปทำให้เราเกิด เขาเรียกอนุมูลอิสระขึ้นมาทันที
อ้าว
อนุมูลอิสระเดี๋ยวนี้เป็นที่ยอมรับแล้วว่าเป็นตัวการของการแก่ของความแก่ของมนุษย์ของสุขทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเลยเพราะว่ามันไปทำให้อิเล็กตรอนตัวหนึ่งในโมเลกุลเนี่ย มันหลุดออกไป
ค่ะ
มันก็เลยไปขโมยอิเล็กตรอนของไอ้โมเลกุลข้างเคียง
ค่ะ
มันก็เกิดเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ผลที่เกิดขึ้นคือว่าผิวหนังเราก็เหี่ยวย่นฉีกขาดสารเคมีสารสารพิษเชื้อโรคเข้าไปในเซลล์ได้แล้วก็เกิดเป็นการเปลี่ยนแปลงของยีนเป็นสารก่อมะเร็งเป็นมะเร็งเป็นเบา
การ
อาจารย์คะอย่างนี้ขอขอสรุปนิดนึงคือถ้าไม่อิ่มตัวแปลว่ามันมีอนุมูลอิสระเข้าไปเกาะได้
หวาน ใช่เลยครับผม คือออกซิเจนเนี่ยเป็นตัวการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเราเรียกว่าเกิดการเติมออกซิเจนทำให้มันเกิดอนุมูลอิสระ
ค่ะ
ไอ้ตัวอนุมูลอิสระตัวนี้เดี๋ยวนี้เรารู้แล้วเป็นสาเหตุของความชราของมนุษย์สาเหตุของความเสื่อมของเซลล์ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดเพราะว่าอนุมูลอิสระ
ค่ะค่ะ
แต่มันมีอีกตัวหนึ่งคือไฮโดรเจน
ค่ะ
เมื่อไฮโดรเจนเข้าไปเนี่ยมันไปเปลี่ยนให้เกิดเป็นสารที่เราเรียกว่าไขมันทรานส์ไขมันทรานส์เวลานี้ทั้งอเมริกาเลยนะตื่นตัวมากเลยห้ามบริโภคไขมันทรานส์กฎหมายออกมาในแคลิฟอร์เนียออกมาปีที่แล้วในนิวยอร์กในหลายรัฐห้ามร้านอาหารภัตตาคารใช้น้ำมันที่มีไขมันทรานส์
เพราะว่าก่อให้เกิดโรคมะเร็ง
โรคโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคหัวใจทุกอย่าง
บอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าน้ำมันทรานอย่างในบ้านเราก็คือ
ครับ
จะดูยังไงคะอาจารย์
พวก มาการีน
มาการีนนะฮะพวก
เนยเทียม
เนยเทียมเนยขาว
เนยเทียมใช่ คือเขาเอาน้ำมันพืชแล้วเขาไปทำ
ไปตี
เติมไฮเขาเรียกเติมไฮโดรเจน
ปฏิกิริยาอ่ะ ไฮโดรเจน
วัตถุประสงค์เขาต้องการให้
ให้เป็นแข็งตัว
วัดไอ้น้ำมันไม่อิ่มตัวมันอิ่มตัว
โอ้ยที่อาจารย์คะน่ากลัวมาก เรื่องเนยอันนี้ เพราะว่า เด็กๆค่ะคุณผู้ชมคะสังเกตดีๆหน้าโรงเรียนทุกโรงเรียนจะมีขายขนมปังปิ้ง
ครับ ใช่เลยครับ
แล้วทาเนยเทียมอย่างนี้
ทุกอย่างเลยครับ
ใช่พอที่เทียมถูก
นั่นแหละครับคือการให้เราเกิดเป็นมะเร็งโรคเบาหวานโรคหัวใจอีกสารพัดโรคเพราะว่าไขมันทรานเนี่ยเวลานี้รู้อยู่แล้วนะฮะทั้งประเทศทั่วโลกแล้วรู้หมดแล้วว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพที่สุดขณะที่อเมริกาเนี่ยหลายสิบรัฐเลยออกกฎหมายห้ามบริโภคไขมันทรานส์
ค่ะ โอ้
ยุโรปออสเตรเลียทั้งหมดเลยยกเว้นประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ เขาก็ไม่มาบอกเรา
เขาก็ไม่บอกครับ
พอพอพอเดี๋ยวเขาขายของไม่ได้
ขายไม่ได้ครับขายไม่ได้
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรายการกินอยู่คือจะเป็นตัวบอกให้คุณผู้ชมตาสว่างกันเองค่ะว่า
ครับ ครับ
น้ำมันที่ ในทุนหรือว่าต่างชาติเนี่ยเขาเข้ามาขายแล้วก็ให้ข้อมูลเราผิดๆเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องเริ่มรู้ความจริงกันแล้วว่าที่ดีที่สุดคือน้ำมันอีกอย่างหนึ่งคือน้ำมันอิ่มตัวที่เขาบอกว่าน้ำมันอิ่มตัวอย่างน้ำมันมะพร้าวเราเนี่ยไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีอย่างนี้น้ำมันอิ่มตัวจริงๆแล้วดีอย่างไรคะอาจารย์
อิ่มตัวครับ ก็ประการแรกคือตรงข้ามกับไม่อิ่มตัวคือมันมีแขนเดี่ยวแขนเดี่ยวในในทางเคมีถือว่ามันอยู่ตัว
หรือมีข้อไม่ดีไหม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีโอกาสที่ออกซิเจนหรือไฮโดรเจนเข้าไปเลย
ไม่มีอะไรมาจับได้
เมื่อไม่มีออกซิเจนเข้ามาก็ไม่เกิดอนุมูลอิสระ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีไฮโดรเจนเข้ามาก็ไม่เกิดไขมันทรานส์
ค่ะ
แล้วมันก็ไม่เกิดการหืนด้วย
อืม
สิ่งที่เขาต้องการเติมไฮโดรเจนลงไปเพราะว่ามันไม่อิ่มตัวพอเติมไฮโดรเจนลงไปแล้วมันอิ่มตัวมันก็เลยไม่หืน
ค่ะ ค่ะ อ๋อที่เขา
เพราะฉะนั้นเขาก็รู้อยู่แล้วว่าน้ำมันไม่อิ่มตัวมันเลวเขาถึงต้องเติมไฮโดรเจนลงไป
อ๋อ
แต่แล้วพอเติมแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดเป็นไขมันทรานส์ขึ้นมา
อาจารย์คะ เวลาน้ำมันไม่อิ่มตัวเนี้ยคือแช่เย็นแล้วมันไม่เป็นไขเกี่ยวข้องปะคะ
อันนี้ไม่เกี่ยวเลยครับอันนี้เราถูกหลอกเหมือนกันคนที่ขายน้ำมันถั่วเหลืองก็บอกเลยว่าน้ำมันอิดน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยไปแช่แช่เย็นแล้วไม่แข็งน้ำมันมะพร้าวเข้าไปแข็งลองคิดดูซิว่าถ้าเข้าไปในหลอดเลือดแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงต้องไปแข็งตัวในหลอดเลือด
ไม่เกี่ยวข้อง ค่ะ อืมอืมค่ะ
ผมไม่รู้ว่าหมอคนนั้นจบหมอมาได้ไงนะไม่รู้ว่าอุณหภูมิในร่างกายของเราเนี่ย
ค่ะ สามสิบเจ็ดองศา
สามสิบเจ็ดองศาไอ้น้ำมันมะพร้าวมันจะเริ่มแข็งตัวเมื่อยี่สิบห้าองศา
อืม
มันคนละเรื่องมันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางทางฟิสิกส์นะฮะทางกายภาพทางเคมีไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเขาหลอกเราเองเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อค่ะคือ คือถ้าถ้าเกิดร่างกายของเราเนี่ยยี่สิบห้าองศาโอเค
โอเค
ก็จะแข็ง
มันก็อาจจะแข็งได้
ฮะแต่แข็งครับ
แต่ไม่มีทาง
ไม่มีทางถ้างั้นก็ตายไปนานแล้วอยู่ไม่ได้ครับ
เราคงอยู่ไม่ได้ เราไม่สามารถอุณหภูมิลดลงถึงยี่สิบห้าองศาหรือ
ครับ
อืม
เข้าในอุณหภูมิตู้เย็นได้
ครับ
ใช่ไหมคะอ๋อเป็นอย่างนี้เองเนี่ยเราต้องเริ่มตาสว่างตั้งแต่เล็กๆน้อยๆแล้ว
แต่ตัว
ค่ะ
แล้วคราวนี้เขามีประโยชน์ยังไงบ้างคะอาจารย์เวลาเราทานเข้าไปแล้ว
โอเคนะขอพูดนิดนึงว่าน้ำมะพร้าวนี่มีความมหัศจรรย์ที่ผมเรียกมหัศจรรย์เพราะว่ามันไม่มีอะไรเสมอเหมือนในโลกนี้เลยเป็นน้ำมันชนิดเดียวในโลกที่มีคุณสมบัติสี่อย่างเมื่อกี้พูดถึงอิ่มตัวไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อีกอันนึงเป็นไขมันขนาดกลาง
อือฮึ
คำว่าขนาดกลางเนี่ยหมายถึงว่าโมเลกุลของมันไม่ใหญ่โตนะทีนี้ไอ้ขนาดขนาดของมันมีความสำคัญตัวที่ว่าโมเลกุลมันขนาดเล็กเนี่ยมันก็เคลื่อนที่ได้รวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ
เรากินเข้าไปอันแรก
ดูดซึม
อันแรกเลยไม่ต้องมีน้ำย่อยเรียกเอนไซม์ในปากหรือ
อืมค่ะ
ที่ไหนเนี่ยมาย่อยเป็นโมเลกุลเล็กแต่ถ้าเป็นน้ำมันใหญ่ๆเนี่ยต้องมีน้ำย่อยมาย่อยน้ำมันถั่วเหลืองทานตะวันคำฝอยทั้งหมดที่เราเรียกว่าน้ำมันพืชทั้งหลาย
ก็ที่เรากินตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ทุกอย่างนอกจากน้ำมันมะพร้าว
อืม
ใหญ่ทั้งนั้น
ก็ใหญ่หมดเพราะ
ไม่อะ
ใหญ่หมดเลย
ฉะนั้นต้องอาศัยอย่างอื่นมาเป็นเอนไซม์ช่วยย่อยอะตอมให้ที่ใหญ่ๆเล็กลงเพื่อร่างกายเราจะดูดซึมได้
ให้เล็กลงไป อันนี้หนึ่งละแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ได้นักนะฮะมันย่อยช้ามันก็เคลื่อนที่อย่างช้าๆมันไปไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ไปแทนที่จะมันไปถึงลำไส้แล้วออกไปเข้าไปในไขมันในเซลล์ไขมันที่เรามีอยู่เราก็สะสมไขมันที่เราเข้าไปเนี่ย
อ้าว
เป็นไขมันที่ทำให้เราอ้วน
อ๋อมันคือมันไปเกาะไว้เลย
เข้าไปในทุกอย่างเสร็จแล้วก็ไปกลายเป็นไขมันในขณะที่ไขมันขนาดกลางของน้ำมะพร้าวเนี่ยนะมันไม่ต้องถูกย่อยแล้วมันเล็กแล้ว
ซึมไปเลย
มันก็ไปอย่างรวดเร็วมันไปที่ไหนมันไปที่ตับตับเราก็เหมือนกับไป โรงงานเผาเผาให้ได้พลังงานมันไปเปลี่ยนเป็นพลังงานทันทีในตับ
ค่ะค่ะ
เราก็ได้พลังงาน
ค่ะ
ค่ะ
อันที่สองมันทำให้ต่อมไทรอยด์ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพทำงานดีขึ้น
อืมค่ะ
เกิดเขาเรียกเมตาบอลิซึมเผา
อืม
ค่ะ
ผลาญอาหารให้เป็นพลังงานมากขึ้น
ค่ะ
กินอาหารเข้าไปอย่างเช่นกินพวกแป้งพวกโปรตีนพวกคาร์โบไฮเดรตเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
มันก็เปลี่ยนเป็นพลังงานหมด ตัวนี้เองที่เราได้พลังงานเพิ่มขึ้นมาจากกินของอย่างอื่นไป
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าเราไม่กินน้ำมันมะพร้าวมันก็กลายเป็นไขมันต่อไป
ไขมันอีก
อย่างนี้อาจารย์คะคุณผู้ชมฟังแล้วเนี่ยบอกว่าแน่นอนคืออาจารย์มายืนยันก็ต้องเชื่ออยู่แล้วแต่ว่านุ้ยอยากจะถามลึกลงไปว่ามีผลงานวิจัยอะไรไหมคะที่จะมาบอกให้กับคุณผู้ชมได้มั่นใจขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ
ครับ
ว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยทานแล้วเนี่ยดีต่อสุขภาพจริงๆแล้วก็ช่วยในการที่จะดึงไขมันที่เราสะสมอยู่เนี่ยออกมาใช้เป็นพลังงานได้ค่ะ
อันแรกนะฮะมีข้อมูลจากการศึกษามากมายเลยว่าน้ำมันไม่อิ่มตัวทั้งหลายเนี่ยนะฮะทานแล้วอ้วนเมื่อก่อนเนี่ยเขาเอาน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันพวกนี้ไปเลี้ยงสัตว์เพราะเลี้ยงแล้วมันสัตว์มันอ้วนเอาอ้วนเอา
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แต่
ค่ะ
เขาถึงให้วัวกินเม็ดข้าวโพด
ถ้าเปลี่ยน ให้วัวกินครับนั่นแหละทุกอย่างเลย
อืม
ปรากฏว่าตอนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยทำให้อ้วนโอ้ยพวกพวกอาหารสัตว์ก็ซื้อเลยเอาไปเอาไอ้น้ำมันมะพร้าวซึ่งเราถูกเอาไปเลี้ยงวัววัวก็ผอมลงผอมลงในขณะเดียวกันถ้าเอาน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันอื่นหรือพวกกากถั่วเหลืองไปเลี้ยงเนี่ยมันก็อ้วนขึ้นใช้
ค่ะ ค่ะ อ้วนขึ้นอ่า
อืมค่ะ
พลังงาน มากขึ้น
ค่ะ
เอ้ยใช้ใช้ได้ได้ได้ไขมันมากขึ้น
นี่เอง ค่ะ มากยิ่งขึ้น
ครับ
อาจารย์ค่ะแล้วน้ำมันมะพร้าวกับกะทิเนี่ยแตกต่างเพราะบางคนเขาก็คิดว่ากะทิกับน้ำมันมะพร้าวมันเหมือนกันอ่ะ
ก็เหมือนเหมือนกัน
มันก็คือเหมือนกันน้ำมันมะพร้าวเราก็ได้มาจากตัวมะพร้าวซึ่งก็มีกะทิเพียงแต่เอากะทิเนี่ยไปหมักเราก็ได้น้ำมันมะพร้าว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไปเข้าเครื่องแรงเหวี่ยงก็ได้น้ำมะพร้าวไปเคี่ยวก็ได้น้ำมะพร้าว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันที่สามนะฮะมีสารฆ่าเชื้อโรคอยู่ในน้ำมันมะพร้าว
ฮะ
เป็นเรื่องประหลาดมากเลยนะฮะ คือน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันไปเหมือนกับนมแม่ นมแม่ที่ให้ลูกกินตอนเด็กๆออกก่อนหกเดือนเนี่ยนะฮะเด็กทารกที่กินนมแม่เนี่ยจะไม่มีโรคอะไรเลยเพราะในนมแม่มีกรดลอริกอยู่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เองที่ทำให้ลูกอ่อนของคนของสัตว์
แข็งแรง
ไม่ใช่แข็งแรงไม่มีโรคภัย
ไม่มีโรคค่ะ
เพราะว่าเชื้อโรคเข้ามาถูกไอ้กรดกรดลอริกในน้ำนมแม่เนี่ยฆ่าหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียเชื้อราเชื้อไวรัสเชื้อโปรโตโซมันฆ่าได้หมดเลยมีการทดลองพิสูจน์แล้วนะแม้กระทั่งเอาโรคเอดส์เอาเชื้อเอดส์เนี่ยใส่ไปในนมแม่เชื้อเอดส์ก็ตาย
ฆ่าหมด ค่ะ ฮ่า
อันนี้ไม่มีใครเชื่อแต่มีการทดลองที่อเมริกาแล้วนะฮะไออินเดียก็ทำที่ไหนก็ทำนอกจากเมืองไทย <laughs>